ไปดูอีกหนึ่งกิจกรรมที่ดีค่ะ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่นำหน่วยแพทย์เนี่ยไปให้บริการไปตรวจรักษาถึงพื้นที่ห่างไกลเลย
ค่ะ
ไปกันที่จังหวัดเลยค่ะ จังหวัดเลยค่ะนำหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสว และโครงการจังหวัดเคลื่อนที่สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน ออกให้บริการในตำบลหนองผืออำเภอท่าลี่ค่ะ เมื่อวันที่ 17 พฤษภาคมค่ะ นายบุญเติมเรนุมาศรองผู้ว่าราชการจังหวัดเลย เป็นประธานนำหัวหน้าส่วนราชการออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสว จังหวัดเลย และโครงการจังหวัดเคลื่อนที่สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน ที่โรงเรียนบ้านหนองผือหมู่ที่ 1 ตำบลหนองผืออำเภอท่าลี่จังหวัดเลย ซึ่งมีหัวหน้าส่วนราชการ ตัวแทนส่วนราชการหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ภาคเอกชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน ตลอดจนพี่น้องประชาชนเข้าร่วมโครงการค่ะ
สำหรับอำเภอท่าลี่ค่ะมีพื้นที่ประมาณ 683 ตารางกิโลเมตร แบ่งการปกครองเป็น 6 ตำบล 41 หมู่บ้านด้วยกันค่ะ มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 5 แห่ง แยกเป็นเทศบาลตำบล 1 แห่ง และองค์การบริหารส่วนตำบล 5 แห่งค่ะ มีจำนวนประชากร 27,666 คน 11,165 ครัวเรือน ส่วนใหญ่จะประกอบอาชีพเกษตรกรรม พืชเศรษฐกิจที่สำคัญก็ได้แก่ข้าว ยางพาราและมันสำปะหลัง โดยปัญหาในพื้นที่นะคะได้แก้ปัญหาความต้องการแหล่งน้ำเพื่ออุปโภคบริโภค และเพื่อการเกษตร ตลอดจนปัญหาด้านเส้นทางคมนาคมในพื้นที่และการเผาป่าค่ะ
โดยกิจกรรมสำคัญนะคะประกอบด้วยกิจกรรมเทิดทูนสถาบันสำคัญของชาติ การมอบยาชุดพระราชทาน มอบเงินอุปการะกองทุนพัฒนาเด็กชนบทในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มอบกระปุกออมสิน เงินทุนการศึกษา เงินสงเคราะห์ผู้ประสบปัญหาทางสังคม มอบเสื้อ ชุดกันฝน ถุงยังชีพ พันไม้และพันปลา ให้กับเด็กนักเรียน ให้กับประชาชนกลุ่มเปราะบาง และกำนันผู้ใหญ่บ้านซึ่งเป็นตัวแทนรับมอบค่ะ